กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ ประจำเช้าวันอังคารที่ หก เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนก็สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันอังคารเป็นหลวงปู่ไข่นะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ มีเลี่ยมขอบข้างนะคะ พี่ขาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นสมเด็จเกศชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะ รายการที่สองจ้ะ เนื้อดำค่ะพี่ขาสมเด็จเกศชัยโยนะคะ ต่อไปรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามหลวงพ่อผางค่ะ ปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตค่ะ รายการที่สามจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆ รายการที่สี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าหลวงพ่อไปค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ อุ้ยโทษทีค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่ขา รายการที่ห้าพ่อทานะคะ เหรียญหล่อพ่อทารายการที่ห้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกหลวงปู่ฟั่นค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรจ้ะ ปีสองห้าศูนย์แปดนะคะ รุ่นสี่ค่ะ ศิษย์ทอสร้างถวายนะคะพี่ขา หลวงปู่ฟั่นรายการที่หกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดพระนางพญาค่ะ ต่อไปรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดพ่อท่านเขียววัดหลงบนค่ะ ปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ พ่อท่านเขียววัดหลงบนจ้ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีค่ะพี่ขารายการที่เก้านะคะ มาในเลี่ยมสแตนเลสค่ะพี่ขา ปิดตาปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้ค่ะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบจ้ะ สิบเป็นสมเด็จปกโพค่ะ สมเด็จปกโพเก้าใบหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา รายการที่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดหลวงพ่อโสธรปีสองห้าสามสี่จ้ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองหลวงพ่อรวยไหว้ข้างจ้ะ มีตอกโค้ดเก้าหกค่ะพี่ขา หลวงพ่อรวยไหว้ข้างนะคะ รายการที่สิบสองจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามพระผงสุพรรณค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะพี่ขาหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่สิบห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นพระรอดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ขา ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นสมเด็จวัดไร่ขิงค่ะ เป็นพระผงสมเด็จวัดไร่ขิงนะคะ รุ่นพิเศษค่ะพี่ขาปีสองห้าหนึ่งสี่จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นเหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันจ้ะ รุ่นพิเศษค่ะพี่ค่ะ หลวงปู่แพ้วนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นพระกริ่งนะคะ พระกริ่งมาในเลี่ยมสแตนเลสค่ะพี่ขา พระกริ่งหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อไปจ้ะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเป็นหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวจ้ะ ปีสองห้า ปีสองสี่แปดหนึ่งนะคะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่เป็นพระกุวัดพลับค่ะ พิมพ์ตุ๊กตานะคะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าเป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ สมเด็จวัดเกศชโยค่ะ มาในเลี่ยมค่ะพี่ขา รายการที่ยี่สิบห้านะคะ สามร้อยบาทจ้ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกเป็นเสมาหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมค่ะ ปีสองสี่สองหกจ้ะ เสมาหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบหกจ้ะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นพระยาเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ขา พญาเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ เสือหลวงพ่อเปิ่นนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงค่ะ ต่อไปรายการที่ที่สามสิบค่ะ สามสิบเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ พี่ขามาในเลี่ยมค่ะ ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ รายการที่สามสิบจ้ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่ง วันนี้เป็นหลวงพ่อกลั่นค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติปีสองสี่หกเก้านะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาจ้ะ พิเศษหนึ่งนะคะพี่ขา ห้าร้อยบาทจ้ะ ต่อไปรายการพิเศษรายการที่สองนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ รุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะพี่ขาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขารายการพิเศษรายการที่สองนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ พิเศษสองนะคะ จ้ะครบแล้วทั้งสามสิบรายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนก็สามารถโทรทักไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ